สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะมือนี่โชคมานกันบ่เนาะเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านพี่น้องเอ้ยจะเป็นคักทางมือนี่ ของลุงหน้าหน้ากับเขาเลขสายด่วนกับเขาค่ะ ฟันสองหาง แตกคักแตกแน่โอ้ย จักเสียเงินไปไว้ทั้งใดค่ะ เสี้ยนหน่อยก็ได้ เอฟ ซี ผู้ใดได้เขา มาเบิ่งเสี้ยนหน่อยไล่สดเมื่อคืนนี่เนาะค่ะโอ้ยเมื่อเช้านี่แหม่ค่ะ ก็คือสิได้โชคได้หมานกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เมื่อผู้ใดว่าบ่ได้คอมเมนต์มาในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คันบ่เอาเที่ยนี่จักสิเอาเที่ยใดล่ะ เสี้ยนหน่อยก็ยังบอกอยู่นั่นเด้ว่า ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปเมื่อเช้านี่ สิมีโชคค่ะมีโชคมีลาภ คันผู้ใดบ่เขามาก็ เสียใจน้ำเด้อว่าสนอกแอดหน่อยก็ว่าอยู่นี่แหละค่ะ โอ้ยที่มันคักมา เส้นหน่อยว่ามันจะได้ดึงขาไว้ไปรุ่นหวยบ้านใจบุญ เฮ้ยเดี๋ยวมือนี่แอดกะจะ มาเบิงผ้ามาเบิง อ่า แนวทาง ของผู้ใดแน่เขาเนาะของผู้ใดแน่หนาติดตามงวดสิมานี่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ไฮอยู่หน้าโอ้ยจะมันหมานคักค่ะ หมานแห้ง ค่ะฝากเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้องเลย ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งอันสำนักใดที่ น่าติดตาม สำนักใดแตกค่ะ มื้อเช้านี่เนาะค่ะ เสี้ยนหน่อยค่ะ ไล่สดให้เบิ่งมึงเด้อ หลังกองกับเขาเด้อค่ะพี่น้องเขาทั้งบนทั้งล่าง ชุดแรกที่แอดปล่อยไปหันก็มี เจ็ดห้าแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ แต่เศร้าเมื่อหวยออกนี่เสี้ยนหน่อยก็ส่งเข้าไปนี่ออกตรงๆค่ะ ออกตรงๆแปดห้าค่ะ แต่เลขนี่มีหอดเจ็ดห้าพุ่นเด้อค่ะแต่ว่าเสี้ยนหน่อยตัดออกซื้อตัดออกให้มันเหลือหน่อยตัวลงเนาะแต่ว่าเอาไว้ ตัวฟันตัวฟันก็คือแปดห้าเม็ดเดียวเนาะแต่เพิ่นเน้นไป ทั้งบนไหมค่ะเพิ่นเน้นไปทั้งบนแต่ว่าเสี้ยนหน่อยก็บอกว่าให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลย เพิ่นบอกว่าไม่ต้องกลับพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ต้องกลับพุ่นดิ อีหยังสิขนาดนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คักอีหลีค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งสำนักใดมั่งที่เขา ค่ะ ล่าสุดเนาะค่ะ ล่าสุดสายด่วนฟันสองหางแตกค่ะ ก็มีแปดห้ากับหกแปดเน้นๆเลยค่ะ เลขเพิ่นก็มีอยู่สี่หางค่ะสี่หางแตก แตกอีหลีค่ะ มึงเนี่ย ค่ะสำนักนี้ก็น่าติดตามมากๆเด้อค่ะแต่ว่าจะปล่อย วันหวยออกเท่านั้นค่ะ จังใดก็รอเถอะเบิ่งไลฟ์สดของเซียนหน่อยเด้อ ค่ะเอาไปกันอีกค่ะ บาทนี้เลข สูตรสูตรร้อยมาลัยค่ะสูตรร้อยมาลัย เบิง เบิงดูค่ะ ผู้ใดได้เขามาเบิง เสี้ยหน่อยปล่อยสูตรล่าสุดเนาะ เขาฮอดบนฮอดล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้เจ็ดได้แปดบวกกันได้ห้าบันนี้แอดก็เลยมาจับคู่ไห้ได้สองหางแตกบนแตกล่างจะมันคักมึงแน่เนาะ ห้าแปด ห้าเจ็ดค่ะ เขาบนเขาล่างอันนี้เดี๋ยวแอดสิ เฮ็ดไห้ตองวดอยู่ดอกแต่ว่าขอเวลาหลายอีกจักหลายมือก่อนค่อยเบิ่งกันค่ะ อันนี้กับบ่แพ้ไผคือกันสูตรลอยมาไล่นี่เนาะ ค่ะ บาทนี้ ผู้ใดอยากเข้าเด้อค่ะกลุ่มเจ๊อุพาเฮงแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ ก็ยังว่างอยู่กับพ่อใดอยู่ค่ะท่านท่านผู้ชมค่ะพ่อใดอยู่ ก็บ่หลายคนคือวานล่ะเหลืออยู่หน่อยๆคนหนึ่งแต่แอดก็สิสามารถที่สิดึงเขาได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนาะ เลขลับ หลังกอง เข้าบนเข้าล่างเมื่อเช้าล่าสุดเข้าตรงๆแปดห้าค่ะ นั่นละเขาทั้งสองชุดที่แอดส่งเข้าไปล่าสุดผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้เด้อค่ะเดี๋ยวแอดสิลงเบอร์โทรศัพท์ให้ผู้ใดสนใจผู้ใดเข้ามาท่านก็ได้ผู้ใดเข้ามาซ่าก็บ่บ่ได้เด้อค่ะบ่ท่าน ค่ะจังใดกะอืม ค่อยถ้าเบิ่งกันค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ก็มีของลุงนอนนาอีกเด้อค่ะ ลุงนอนนา เด้อ แอดหา ค่ะ ลุงนอนนากับเขาน้ำมูเด้อค่ะลุงนอนนาก็ฝันแม่นนะคะฝันได้จับปลา ตีให้ ห้าแปด แดงจึงคืงเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ห้าแปดแดงแดง โอ้จะเป็นหลายสำนักค่ะค่ะหลายสำนักที่เขางวดนี้เนาะแต่ที่แน่ๆก็คือ เลขสายด่วนนี่แหละแน่นอนมันคงอิลิ เลขสายด่วนปล่อยวันที่ ก่อนหวยออกหนึ่งวัน หรือหรือวันหวยออกตอนเช้าค่ะ ติดตามไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ติดตามไว้ เดี๋ยวเสี้ยนหน่อยก็เสียมาลงให้เบิ้งคือเก่าละค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มื้ออื่นนี่เนาะค่ะ จะไปตามทาง กุฏ วัด ไปตามทางวัด อ่าอีหยังล่ะค่ะ ขึ้นจะไปตามดอนปูตาค่ะ ซึ่งแม่นี่เพิ่นกะ ให้มาแม่นคือกัน เพิ่นบอกว่าให้วิ่งล่างเม็ดเดียวคือหาค่ะ ส่วนจับคู่เพิ่นบอกว่าแปดหาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นฝันว่าปิงกัดขาเพิ่นอันนี้ก็เป็นอีก ผู้หนึ่งที่ฝันแม่นเนาะค่ะ นี่ละมืออื่นนี่ก็รอถ้าเบิงคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะค่ะ อืม อ้าว เลขมีที่มาอีกเด้อค่ะเจ็ดหางแตกบ่ผิดหวังอีหลีค่ะ เน้นไปที่ ข้างล่างค่ะ เลขมีที่มานี่สำคัญเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย สำคัญมากๆเจ็ดหางแตก แต่ตัวเน้นเพิ่นน่ะแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่เสี้ยนหน่อยบ่ได้ว่องให้ ค่าฝ้าวโพดเมื่อเช้านี้เนาะค่ะ ตัวเน้นเพิ่นน่ะแปดห้าเด้อ แปดห้าเข้าตรงๆค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ละติดนาติดตามมากๆแม่นอันนี้ละอันหนึง มีแต่สำนักเด็ดๆเด้อค่ะมือนี้ เดี๋ยวมืออื่นมือเฮือนี่ ถ้าเบิ่งเพิ่นจะให้ตัวใดมาอีกเนาะแต่เลขมีที่มาเพิ่นจะให้ซาจักหน่อยค่ะ ก็ล่อเนาะค่ะเนาะล่อล่อล่อ ล่อกับบ่ว่ากันดอกเพราะว่าคันเลขแม่นขนาดนี้เนาะไม่มีผู้ใดว่ามีแต่ผู้ถามีแต่ผู้ถามค่ะ เลขมีที่มานี่รุดงวดเดียวให้ระวังก็รุดอีหลีงวดก่อนรุดเที่ยเดียวรุดงวดเดียวงวดหลัง เตรียมกระสอบใส่เงินมันวางสิก็แม่นอีหลีค่ะ แม่นความเพิ่นตัวใดมักตัวใดชอบตัวใดบ่ชอบก็คือเอาออกเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เอาไปใส่อีกบัดนี้ หลายอีหลี เรียกเขางวดนี้โอ้ยจะมันแม่น อีกคนนึงค่ะ บ่าวเสี่ยง สูตรเมืองผีไหมค่ะ บ่าวเสี่ยงเมืองผี ทำให้ดูจะจะ ทำให้ดูกับมือทำจะจะเนาะค่ะ กับเขาคือกันค่ะ เขาห้าเจ็ดตรงตรงๆค่ะห้าเจ็ด เต็มเต็มไม่ใช่ตรงตรงๆเข้าห้าเจ็ดเต็มเต็มค่ะบ่าวเสี่ยงงวดก้อนกับเขาเก้าเจ็ดด้วยค่ะ ให้สังเกตดีๆว่าเลขเพื่อนสิเขาลักษณะใด ของบ่าวเสี่ยงนี่ ชอบจะเป็นตัวกลับค่ะ พี่น้องเอ้ย ชอบเป็นตัวกลับเด้องวดก้อนเพิ่นก็ให้เจ็ดเก้างวดนี้เพิ่นก็ให้ห้าเจ็ดค่ะ ออกกลับค่ะ พี่น้องค่ะ ส่วนมากจะเป็นบนค่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นบนค่ะ ส่วนมากจะเป็นไปทางข้างบนของบ่าวเสียงเนาะ ค่ะ เอามืออื่นกะ รอติดตาม ล่าสุด ไล่สดมือเศร้าล่อล่าสุดนี่ละแอดมากคักมันตัวนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสิมันหน่อยตัวดี แค่สี่หาง แต่ว่าฟันสองหางแตก ที่แน่ๆคือต้องแตกไหมค่ะ อู้ยคักอีหลี อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดว่า จบคลิปเท่านี้กับพ่อเนาะถ้าพ่อไม่คลิปหน้าคลิปต่อไป ว่าจะเราจะไปต่อ ทาง เสี้ยนใดกันกันดีเนาะมืออื่นนี่ อาจจะเป็นปูออดหรือว่า แม่นี่ฟันแม่น หรือ อ่าลุงนอนนาค่ะอ้าว แคปหน้าจอ หันมากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คันผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ กดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดกับคลิปใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากในเด้อค่ะ ฝากแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ช่องเสี้ยนหน่อยผ้าด้วย เด้อค่ะ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ อยากเบิ่งแนวทางแม่นๆเด็ดๆกะ ให้กดเข้ามานี่ละเซียนน้อยพารวยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ